เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ จิ้นหนักกันเลยทีเดียว หลังเห็นแหวนที่ทิมพิธาและแอฟทักษอรใส่ แล้วก็เป็นนิ้วเดียวกัน แหวนก็คล้ายกันอีกด้วย และล่าสุดแอฟทักษอรก็ได้ออกมายืนยันเรื่องแหวนแล้วว่า จริงๆ แล้วไม่มีอะไรเลย แอฟเผยบอกว่าใส่ปกติเป็นแหวนส่วนตัว ต่อมามดดำคชาภาได้เผยในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมา บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ แอฟกับทิมเขารู้จักกันมานานมาก เป็นเพื่อนกันมานานมากแล้ว เอางี้ ตอนปีใหม่เด็กๆ กับตอนเด็กพี่พิมเกิด เขาสนิทกับสงกรานต์มาก เมื่อก่อนทิมและสงกรานต์เขาเป็นเพื่อนกัน ตอนเด็กสองคนนี้เกิด งานนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกัน ไม่มีอะไรจริงๆ อย่างที่แฟนคลับจิ้นกันเลยจ้า